สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนอัปเดตเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นเส้นทางที่ มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก ถนนเส้นนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อยากให้โด่งช่วยรีวิว บอกว่าอัปเดตให้ดูหน่อยเส้นทาง หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยปัจจุบันมันเป็นยังไงนะครับ ก็เลยตัดสินใจใช้ถนนเส้น หนึ่งศูนย์เจ็ด ตรงนี้นะครับ เดินทางจากเชียงใหม่มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ โดยวันนี้มี ทั้ง หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็ได้ชมเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก และไฮไลท์ของวันนี้นะครับ จะพาไปที่จุดกิ่วลมนะครับ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่บนอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก วันนี้นะครับทั้งสามไฮไลท์ตรงนี้ทั้งเส้นทาง หนึ่งศูนย์เจ็ด และเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก และจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย จะเป็นยังไงทริปนี้ไปเที่ยวด้วยกันครับ ไปครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ปลายทางอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ โดยวันนี้จะพาชมเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด เราออกจากเชียงใหม่นะครับ เราจะเกาะหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งเส้นทางนี้มีหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากให้โด่งพาอัปเดตเส้นทางนี้ด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้เลยครับ อัปเดตเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ออกจากเชียงใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูเส้นทาง หนึ่งศูนย์เจ็ด ช่วงนี้คดเคี้ยวเป็นพิเศษเลยนะครับ และยังตาม หนึ่งศูนย์เจ็ด ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนไปสุดเส้นทาง หนึ่งศูนย์เจ็ด ตรงนี้นะครับ ที่อำเภอฝางนะครับ และเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นสู่เส้นทางอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ และวันนี้เราจะไปถึงตรงนี้ครับ จุดกางเต็นท์กิ่วลมนะครับ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าที่นี่กับฤดูร้อนจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราเลือกเดินทางออกจากเชียงใหม่โดยผ่านอำเภอแม่ริมนะครับ เดี๋ยวเส้นทางวันนี้ทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามด้วยกัน แล้วก็นั่งรถชมวิวไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้นะครับป้ายบอกว่าอำเภอเชียงดาวกับอำเภอฝางนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เส้นทางเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ พอเราขับออกจากตัวเมืองเชียงใหม่มานะครับ ถนนเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนแปลงทันทีเลยครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเส้นทางขึ้นเขาลงเขานะครับ ดูจากทางตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นถนนสี่เลนก็จริงนะครับ แต่ว่าเส้นทางเนี่ย โอ้โห เริ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นสู่ทางลาดชันนะครับ ในสถานที่ตรงนี้มีเส้นทางท่องเที่ยวหลายจุดเลยครับ สำหรับใครที่มีเวลาการเดินทางนะครับ ก็ลองมองดูได้เลยตามป้ายมีแหล่งท่องเที่ยวด้านซ้ายด้านขวาหลายจุดเลยครับ โดยปกติถ้ารถที่เขาขับความเร็วปกติเนี่ย มันจะเหมือนเป็นเส้นทางที่ขับไปธรรมดาง่ายๆเลยครับ เพราะเป็นถนนสี่เลนมีขึ้นเขาลงเขานิดๆหน่อยๆ เส้นทางคดเคี้ยวบ้าง แต่ไม่ถึงกับอันตราย เพราะว่าเป็นโค้งที่เรามองเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แต่ในหลายๆช่วงที่มีรถที่ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยผมว่าโอ้ค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันเกิดจากการเสียหลักของคนอื่น แล้วก็ไปกระแทกรถคันอื่นนะครับ เส้นทางนี้ในช่วงบ้านแม่ทลายนะครับ จะเปลี่ยนจากช่วงถนนสี่เลน มาเป็นถนนสองเลนแบบนี้นะครับ วิ่งเลียบเลาะกับไหล่เขาแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ ขวามือจะเป็นแม่น้ำปิงนะครับ ขนานกับ ถนนเส้นนี้ไปนะครับ วิวช่วงนี้สวยมากครับ โดยเฉพาะช่วงก่อนเข้าถนนสองเลนตรงนี้นะครับ วิวสวยมากแล้วก็เส้นทางทางโค้งเนี่ยคดเคี้ยว แบบสวยงามเลยครับ แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนมาเป็นถนนสองเลนเนี่ยก็ ถือว่ารถสัญจรเยอะนะครับ คดเคี้ยว ความอันตรายก็คือว่าถ้าขับเร็วเนี่ยแล้ว ถ้าตกไปทางขวามือนะครับ ไม่ว่าจะกรณีแบบไหนนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะลงแม่น้ำนะครับ ตอนนี้เข้าเขตอำเภอเชียงดาวแล้วครับ ในเส้นทางนี้นะครับ หลายช่วงเนี่ย ความแปลกก็คืออย่างเงี้ยฮะ เป็นถนนสี่เลนในโค้งนะครับ แล้วคราวนี้พอออกโค้งเนี่ย เขาจะบีบอย่างเงี้ยฮะ เหลือสองเลนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับรถในเส้นทางนี้เนี่ย อย่าเผลอนะครับ เพราะว่าเลนเนี่ยเขาเขาขยายและหุบบ่อยครั้งมากนะครับ จนบางทีทำให้รถที่คิดว่าถนนมันกลายเป็นสี่เลนแล้วนะครับ ก็ขยายตัวออกแล้วก็เข้าโค้ง คราวนี้พอออกจากโค้งนะครับ จากสี่เลนมันบีบเหลือสองเลนหรือสามเลนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะหุบกันมาเจอกันในโค้งนะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ใช้ถนนช่วงนี้นะครับ ก็อย่าขับเพลินกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบ เดินทางแบบเส้นทางตื่นเต้นนะครับนี่ครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ เมืองคอง บอกเลยว่าเส้นทางนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบความตื่นเต้นในเส้นทางนะครับ แล้วก็ชอบธรรมชาติแบบ slow life มากๆเนี่ย นี่ครับเลี้ยวไปเลยครับ เมืองคอง ใครอยากรู้ว่าเส้นทางนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามใน อี พี ได้เลยนะครับ เพราะว่า อี พี นั้นผมได้บันทึกภาพไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเส้นทางที่ เกือบชนกับรถบรรทุก ในขณะขึ้นเขาบนทางแคบมากๆครับ ในคลิปนี้มี ใน อี พี นี้มีคลิปให้ดูด้วยครับโหเป็นแบบ เกือบครับเกือบจริงๆช็อตนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เป็นยังไงนะครับไปติดตามที่ อี พี เมืองคองนะครับ ตั้งแต่เส้นทางนะครับช่วงจากแยกอำเภอเชียงดาวนะครับมุ่งหน้าสู่ ทางขึ้นดอยอ่างขางนะครับ เส้นทางก็จะเป็นทางสองเลนนะครับแล้วก็ ตอนแรกคิดว่า น่าจะไม่ค่อยคดเคี้ยวนะครับแต่พอเข้ามาถึงช่วงนี้นะครับโอ้โหเส้นทางคดเคี้ยวสวยงามเลยครับ ในเส้นทางนี้นะครับก็ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ดอยอ่างขางนะครับที่เป็น จุดท่องเที่ยวที่ยอดนิยมนะครับ แต่หลายคนมาก็ อยากมาเที่ยวที่ดอยอ่างขางเนื่องจากว่าอากาศเย็นสบายเลยนะครับ ส่วนใครอยากรู้ว่า อัปเดตเส้นทางดอยอ่างขางล่าสุดนะครับทั้งทางขึ้นแล้วก็ทางลงนะครับ ว่าจะขึ้นเส้นทางไหนจะลงเส้นทางไหนแล้วก็เส้นทางล่าสุดเป็นยังไงเนี่ยผมเพิ่งอัปเดตไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูใน อี พี ดอยอ่างขางได้นะครับ อี พี นั้นเป็นช่วงที่ดอกซากุระญี่ปุ่นบานสวยงามมากเลยครับ ถ้าใครที่อยากรู้ว่าสวยขนาดไหนจะได้วางแผนเที่ยวถูกในปีหน้านะครับเข้าไปดูที่ อี พี ดอยอ่างขางนะครับ เส้นทางในช่วงกิโลเมตรที่แปดสิบกว่าๆขึ้นมาเนี่ยจะเต็มไปด้วยป่าต้นสักเลยนะครับ แล้วก็ในฤดูแล้งแบบนี้นะครับต้นสักเขาก็จะ ผลัดใบนะครับมันก็เลยจะดูแห้งแล้งแต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ย ถ้าต้นสักเขาผลิใบขึ้นมาใหม่นะครับโอ้ ถนนเส้นนี้สวยงามแน่นอนครับ ช่วงนี้ก็จะดูเงาๆดูแห้งแล้งหน่อยนะครับ ถนนในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คดเคี้ยวเป็นพิเศษ แล้วก็สิ่งที่อันตรายก็คือส่วนมากเนี่ย จุดที่อยู่ในโค้งที่เรา กำลังเลี้ยวเข้าไปอย่างเงี้ยครับ หลายๆโค้งนะครับ ถนนเขาทรุดนะครับ พอรถอยู่ในโค้งเนี่ยบางทีมัน เหมือนมันเสียการทรงตัวครับ ถนนค่อนข้างแคบ ขึ้นเขามาเป็นสองเลนนะครับเราลงไปเป็นเลนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแซงกันต้องระมัดระวังดีๆนะครับ เนี่ยฮะมันทรุดแล้วรถมันเอียงผิดองศานะครับแทนที่จะรับโค้งมันกลับกลายเป็นว่าพอเจอถนนที่มันทรุดเนี่ยรถมันแบะออกจากโค้งนะครับ ถ้ามาด้วยความเร็วสูงเนี่ยถ้าเจอโค้งลักษณะแบบนี้ การที่รถจะหลุดโค้งเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดช่วงนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่า หลายๆโค้งเนี่ยเป็นโค้งที่ ผมต้องตั้งชื่อว่าอะไรโค้งโอ้ <laughs> โค้งไม่คาดฝันครับ เพราะว่า บางทีเรารู้สึกว่าโค้งมันสุดแล้วนะครับหรือว่าอาจจะไม่เยอะแต่มันโค้งมันเยอะจริงๆครับโค้งมัน โค้งมันโค้งต่อในโค้งนะครับ เนี่ยครับเราจะเห็นว่า เหล็กกั้นทางเนี่ย โอ้โหมีร่องรอยตลอดเลยครับ นี่ฮะดูขวามือนะครับเหล็กกั้นทางนี่ก็แบะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับขวามือเหล็กกั้นทางนี่ก็แบะออกเลยนะครับ หัวโค้งตรงนี้ขวามือก็มีนะครับนี่ขาดเลย นี่ครับข้างหน้าตรงนี้ขวามือนะครับอันนี้ก็หักแบะออกไปเลยครับ นี่ฮะไล่ดูรายละเอียดของร่องรอยที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยถนนเส้นนี้ไม่เบาเลยนะครับ โค้งนี้นะครับ ถ้าดูจากภาพขวามือเราจะเห็นความยับเยินของ ที่กั้นเหล็กนะครับ แล้วก็ถังสีแดงที่เขามาตั้งไว้นะครับก็ยับเยินเช่นกันนะครับ ตอนนี้เข้าสู่เขตชัยปราการแล้วนะครับเส้นทางก็ยังคงคดเคี้ยวนะครับ เป็นถนนสองเลนแบบนี้ และร่องรอยอุบัติเหตุเช่นเคยเยอะมากๆผมเข้าใจว่ารถใหญ่เนี่ยใช้ถนนเส้นนี้เยอะนะครับ มันก็เลยมีความเสียหายเวลาที่เป็นช่วงลงเขาหรือช่วงในโค้งที่รถใหญ่เนี่ยเขาใช้เบรก หนักๆเพื่อชะลอรถมันก็เลยทำให้น้ำหนักไปกดทับในช่วงที่อยู่ในโค้งนะครับถนนก็เลยเสียหายค่อนข้างเยอะ พอถนนมันทรุดตัวในโค้งเนี่ยบางทีรถที่วิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วก็ หย่อนตัวลงไปก็โอ้โหมี เวอร์เวอร์เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ ช่วงชัยปราการนี่ลงยาวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เขตเทศบาลสันทรายนะครับและเรากำลังจะตรงไปที่อำเภอฝางนะครับ แต่ก่อนถึงอำเภอฝางเนี่ยจะมีทางแยกซ้ายมือนะครับ เพื่อขึ้นสู่เส้นทางอุทยานแห่งชาติ ดอยผ้าห่มปกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับเส้นทางอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์อีกช่วงหนึ่งนะครับ และเรานะครับจะเลี้ยวซ้ายไปอำเภอแม่อายจากจุดนี้นะครับ ทางเลี่ยงเมืองเชียงรายนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองฝาง
โดยตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ และยังเลี้ยวซ้ายไปที่หนึ่งศูนย์เจ็ดอยู่นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับกมที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ เราก็เตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อนๆ เราจะเลี้ยวเข้า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทชั่วโมง สามพันสามสิบเจ็ด
เชียงใหม่สามศูนย์สามเจ็ดนะครับชมสามศูนย์สามเจ็ดตรงนี้นะครับ หน่วยจัดการต้นน้ำดอยผาหลวงก็จะมีป้ายนะครับอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ เส้นทางก็จะเป็นคอนกรีตที่มีขนาดเล็กลงนะครับ นี่ครับเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางตามรอยแม่หลวงนะครับ เมื่อครั้งอดีตเนี่ยเส้นทางนี้นะครับเขาจะห้ามรถ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถเก๋งรถตู้อะไรเงี้ยครับรถกระบะรถเตี้ยเขาจะห้ามหมดนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเขาบอกว่าเส้นทางได้รับการปรับปรุงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเดินทางขึ้นได้ง่ายรถทุกประเภทสามารถขึ้นได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้มาดูเลยครับว่าเส้นทางไฮไลท์ช่วงนี้นะครับ กับดอยผ้าห่มปกเนี่ยเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ที่เรา ชำระค่าธรรมเนียมการขึ้นเที่ยวอุทยานนะครับ เราก็จะ ได้เจอกับเส้นทางที่เป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับ รถเนี่ยอ พอดีคันนะครับ ถ้าต้องหลบกันเนี่ยไม่มีหลายทางให้หลบกันนะครับ แต่สำหรับการขับสวนกันปกติเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ ผิวถนนดีมาก เป็นคอนกรีตที่ยังไม่มีความเสียหายนะครับ ในช่วงแรก ระยะทางทั้งหมด กว่าจะขึ้นไปถึง จุดกลางเต็นท์นะครับ ประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ ตอนนี้ขึ้นเขาเล็กน้อย ยังไม่เจอช่วงที่สูงชันนะครับ โอ้โห ช่วงนี้นะครับ ต้นไม้ที่เริ่มมี เปลี่ยนแปลงวิวทิวทัศน์นะครับ ก็คือต้นไม้ใหญ่แล้วก็หนาแน่นขึ้นนะครับ มีป้ายเตือนทางขึ้นเขาโค้งชันนะครับ ประมาณ ห้า กิโลนะครับ และนี่คือเส้นทางเริ่มต้นของการขึ้นเขานะครับ โอ้โห นี่ครับ หักซ้ายแล้วขึ้นยาวเลยนะครับ ชันมากครับ นี่ หักซ้ายแล้วขึ้นยาวเลยครับ เช่นเคยนะครับ ลดกระจกลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ปิดเพลงนะครับ พร้อมกับเมื่อไหร่ก่อนที่จะผ่านโค้งนะครับ อย่าลืมให้สัญญาณรถที่จะลงมานะครับ โอเค เส้นทางชันช่วงแรกนะครับ ผ่านไปได้นะครับ วันนี้นะครับ ผมสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ด้านบนเยอะไหม เขาบอกว่าวันนี้รถผมเป็นคันแรกเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับ ที่เราจะเห็นถนนคอนกรีตและมีใบไม้ขึ้นเยอะ อ๋อประทานโทษนะครับ ที่จะเห็นใบไม้เยอะๆแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้คงมีรถที่วิ่งขึ้นไป แล้วก็ใช้ถนนเส้นนี้น้อยนะครับ ก็เลยทำให้ใบไม้เขาเนี่ยจะมากองกองอยู่บนถนนเยอะหน่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นเส้นทางที่วิ่งตามไหล่เขานะครับ ชันแค่ช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็ยังไม่ชันนะครับเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของสภาพเส้นทางเนี่ยผมจะเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีนะครับ ด้วยความเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับก็จะมีใบไม้นะครับมาลุกล้ำถนนเยอะหน่อย <laughs> แสดงว่าหลายๆคนเลือกที่จะวิ่งตรงกลางนะครับคราวนี้พอวิ่งตรงกลางถนนมันก็เลยสาดแค่ตรงกลางครับอย่างตรงเนี้ย นักท่องเที่ยวคงพยายามแบบตัดโค้งอย่างนี้นะครับ <laughs> มันก็เลยสะอาดแต่ช่วงที่รถวิ่งเยอะๆนะครับ ไอ้ช่วงที่รถไม่วิ่งมันก็มีใบไม้มากองๆกันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นชันนะครับ แต่ผมว่าความชันระดับประมาณนี้เนี่ยรถขึ้นมาไม่ไม่ยากนะครับ รถเก๋งหรือว่ารถ city car รถ eco car เนี่ยขึ้นมาได้สบายครับ ตอนนี้เส้นทางขึ้น ค่อนข้างที่จะ ชันขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ใบไม้บนถนนเยอะมาก สำหรับใครที่ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าภายใต้ใบไม้ที่ทับถมกันเนี่ยข้างล่างเขาเป็นอะไรนะครับเกิดเหยียบแล้วก็เกิดอาการลื่นเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงนะครับ การเดินทางขึ้นมาบนนี้จะเห็นนะครับว่ามีกิ่งไม้ นะครับมีกิ่งไผ่ค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าใครที่มีเต็นท์บนหลังคารถเหมือนผมนะครับหรือว่าเอาของวางไว้บนหลังคารถเยอะๆเนี่ยก็ระมัดระวังหน่อยนะครับบางทีถ้าเราปิดไม่ดีหรือเราคลุมไม่ดีเนี่ย พวกกิ่งไผ่พวกหนามไผ่เนี่ยอาจจะเกี่ยวเสียหายได้นะครับก็ระมัดระวังค่อยๆขับกันนะครับ เพราะว่าบางทีถ้ากิ่งไม้ที่ยื่นลงมาอย่างนี้นะครับถ้ารถหลายๆคันหลบแล้วมีรถสวนมาเนี่ยมันจะอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้เพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ ตอนนี้ขึ้นชันอีกระดับหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ความชันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โอ้โห ผมต้องเลื่อนกระจกลงเยอะเลยครับตะกี้เพราะว่าจะได้ฟังเสียงรถที่ลงมานะครับ นี่ครับกิ่งไผ่เขาจะยื่นออกมาทักทายนะครับ ยังคงชันไปเรื่อยๆนะครับ รถมีอาการเล็กน้อยนะครับเนื่องจากทางชันมากนะครับล้อหลังก็มีอาการตะกุยเล็กน้อยนะครับ โอ้โหชันขึ้นไปอีกครับ ชันขึ้นไปอีกนะครับ ยังไม่จบนะครับระยะความชันยังไม่จบนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ก็ผ่านช่วงเส้นทางที่ชันมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังคงเป็นเส้นทางที่ขึ้นต่อเนื่องนะครับ และช่วงนี้เป็นอีกช่วงนะครับที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะว่าเป็น โค้งชันแล้วหักศอกนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเศษใบไม้บนถนนเนี่ยเยอะมาก เศษใบไม้บนถนนเยอะมากๆนะครับ ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้า เราสังเกตดีๆนะครับอขอบถนนเนี่ย เขาค่อนข้างจะลึกนะครับแต่ใบไม้เขาปิดไว้ถ้าสมมติว่าต้องหลบกันนะครับ แล้วมีล้อด้านใดด้านหนึ่งนะครับตกลงไปที่ขอบทาง ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยผมว่าการจะหักขึ้นมาเนี่ย เป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับหรือบางช่วงเนี่ยอาจจะหักขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับพอลึกมาก เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่ขับรถกระบะนะครับแล้วเป็นรถกระบะที่มีความสูงพอสมควรเนี่ยก็ ถ้าเลือกได้ต้องหลบกันนะครับก็มีน้ำใจให้กันนะครับใครรถสูงก็ ก็หลบ ชิดๆให้หน่อยนะครับเนื่องจากรถที่เขามีช่วงล่างต่ำเนี่ยบางทีถ้าเขาหลบลงไปแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ก็ลองประเมินดูนะครับแต่อยากให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการแบ่งปันน้ำใจนะครับแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าใครจะมีดีกว่าใครนะครับเพียงแต่ว่า แต่ละสถานการณ์เนี่ยใครพอที่จะแบ่งปันหรือว่าช่วยเหลือใครได้ก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ทุกคนอยากมีรอยยิ้มอยากมีความสุข การเดินทางทุกการเดินทางนะครับ ถ้าเราให้น้ำใจซึ่งกันและกันผมมั่นใจว่ารอยยิ้มและความสุขเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนครับ โอ้เส้นทางช่วงนี้นี่เศษใบไม้เยอะเหลือเกินครับ ยังคงขึ้นต่อเนื่อง โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ การเดินทางในเส้นทางนี้ก็มีจุดที่ต้องระมัดระวังหลายจุดนะครับ โอ้โหใบไม้ นี่นะครับรถเร็วๆหน่อยนี่ใบไม้ฟุ้งขึ้นนี่นึกว่าหนังเกาหลีนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ต้นไม้เขา หนาแน่นครับ หนาแน่นเขียวชอุ่มพุ่มสวัยเลยครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่แท้ทรูเลยครับ ก็ระวังเรื่องของกิ่งไผ่หน่อยนะครับ เพราะว่า มีหลายกิ่งมากเลยที่พลาดไปพลาดมา โอ้ตรงนี้ลวงตามากเลยครับ ตอนแรกผมนึกว่าต้องตรงไปนะครับเนี่ย <laughs> อ่า เราขึ้นมาไม่แน่ใจตรงนี้ความสูงที่เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ว่า เราเจอต้นสนแล้วครับ นั่นบ่งบอกถึงว่าความสูงมาถึงเกินระดับ แปดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล ถ้าเกินจากพวกนี้ขึ้นมาเราจะเริ่มเห็นต้นสนนะครับ แสดงว่าตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากพอสมควรแล้วครับ ลักษณะของป่าเปลี่ยนไปนะครับ ชัดเจนมาก กิ่วลมอีกสี่กิโลเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็จากเส้นทางทางชันนะครับ ก็เริ่มเป็นทางเรียบปกตินะครับ เริ่มได้พักรถกันละ เมื่อสักครู่นี้ขึ้นนี่ขึ้นยาวเลยครับ ใบไม้ที่เขาหล่นเนี่ยลวงตาพอสมควรนะครับ ต้องระมัดระวังดีๆ อ่า ตอนนี้ผ่านป่าสนอีกรอบแล้วครับ โอ้ เหมือน เหมือนมีหมอกเบาๆลอยๆแถวๆนี้นะครับ แสดงว่าขึ้นมาสูงพอสมควรเลย โอ้โห ถนนเส้นนี้นะครับ ชมสามศูนย์สามเจ็ดนะครับ ชมก็คือเชียงใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็น Google Map เขาจะบอกว่าชั่วโมงสามศูนย์สามเจ็ดนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ แต่จริงๆมันต้องอ่านว่าเชียงใหม่นะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นช่วงสุดท้ายนะครับ ถ้าให้เดา เพราะว่ารู้สึกว่าเหลือระยะทางอีกไม่เยอะนะครับ โอ้โห ใบสนนี่เยอะมากเลยครับ แทบจะปกถนนเห็นเลยครับ ไม่ใช่ ถ้าจะปกปิดถนนจนไม่เห็นเลยครับ <laughs> โทษทีครับ บางทีใช้สมาธิการขับรถก็จะแบบพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ โอ้โห แต่ป่าสนสวยครับ ต้นสนนี่ต้นใหญ่เลย ชอบประตูมากเลยครับ คลาสสิกมากเลยอะ <laughs> ตอนนี้นะครับก็มาถึงจุดแรกนะครับ เราขึ้นมาถึงจุดแรกแล้วครับ ลานกลางเต็นท์ขวามือ โอ้โห ลานกลางเต็นท์เขาใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูกันครับ และตรงนี้นะครับก็คือกิ่วลมนะครับลานกลางเต็นท์สูงสุดในประเทศไทยนะครับความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับโอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นี่สูงมากนะครับ อันนี้ผมเพิ่งหยิบมาจากในรถนะครับ ซึ่งวางไว้ในเก๊ะรถอุณหภูมิในเก๊ะรถเนี่ย ก่อนเอาออกมาอยู่ประมาณสามสิบห้า ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ยอดบนนี้นะครับ ในเวลาตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสามโมงนะครับ อุณหภูมิจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่นะครับ ข้างบนนี้นะครับมี ที่วัดอุณหภูมิแจ้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลานี้นะครับ ไม่ต้องไปดูของผมแล้วตอนนี้โห ต่ำกว่ายี่สิบห้าองศานะครับ ต่ำกว่ายี่สิบห้าองศาเซลเซียสตอนนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับโอ้โหอากาศ ก่อนขึ้นมานี่สามสิบกว่าสามสิบห้า สามสิบหกองศานะครับโอ้โหขึ้นมาบนนี้นี่เหมือนสวรรค์เลยครับโอ้โห อากาศแบบเย็นสบายมากโหวันนี้พี่หมีมีแอบเดือดนะครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าเขาสูงนะครับอุณหภูมิ น้ำร้อนด้วยแล้วก็บวกกับแรงดันอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับพี่หมีก็เลยมีอาการสำลักน้ำนิดหน่อยนะครับ โอ้อากาศเย็นสบายมากเลยครับ สำหรับใครๆที่ชอบถ่ายภาพนะครับ ที่นี่มีดอกไม้สวยๆแล้วก็ มีน้ำพุร้อนนะครับที่จะพวยพุ่งขึ้นมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เพื่อนๆได้เก็บภาพนะครับสถานที่ที่นี่สวยงามมาก แล้วก็ต้องชมเชยนะครับว่า เจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับดูแลสถานที่ได้ดีมากนะครับสะอาดสะอ้านห้องน้ำสะอาดมากครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการเดินทางของทริปนี้ของเรานะครับเมื่อเช้าเราเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับด้วยถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับซึ่งเป็นถนนที่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับอยากชมว่าปัจจุบันถนนเส้นนี้เป็นยังไงนะครับ และวันนี้เราก็ได้ชมแล้วนะครับหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็จากถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเราเลี้ยวซ้ายขึ้นมาสู่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเส้นทางอัปเดตล่าสุดของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ และอย่างที่สามที่สัญญากันไว้ก็คือจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับสูงแค่ไหนเพื่อนๆได้รู้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็อุณหภูมิที่นี่เย็นตลอดทั้งปีเย็นตลอดทั้งวันเลยครับ ทุกๆการเดินทางนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ รู้ว่าการเดินทางไปที่ไหนต้องเป็นยังไง ยกตัวอย่างจากการเดินทางท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ถ้าเป็นวันหยุดยาวนะครับ หรือวันที่นักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ย อุทยานแห่งชาติที่นี่จะให้ขึ้นลงเป็นเวลานะครับ โดยเขาจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวลงนะครับ ในช่วงเช้าถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนที่จะขึ้นนะครับ ขึ้นช่วงบ่ายถึงเย็นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวที่นี่นะครับ ก็รบกวนโทรเช็คกับเจ้าหน้าที่ให้ดีนะครับว่า วันนี้นะครับมีการปรับปรุงเวลาขึ้นลงหรือเปล่านะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการท่องเที่ยวของเพื่อนๆทุกคนนะครับ และทุกๆการเดินทางอย่างที่โด่งฝากไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเที่ยวที่ไหนอยากไปที่ไหนนะครับ ศึกษาข้อมูลให้ดี เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมรถเราให้พร้อม ที่เหลือก็เอาหัวใจกับกล้องถ่ายรูปแล้วลุยกันครับ ไปครับ